ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชม แล้วก็สวัสดี FC นะครับก็สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมผมมา แนะนำแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดวันศุกร์ที่ 18 เมษายน หลังจากที่ ชุ่มฉ่ำกับสงกรานต์ไปแล้วนะครับทั้งสาดน้ำแล้วก็ทั้งฝนธรรมชาตินะ <laughs> ใครเล่นน้ำ ก็ขอให้เล่นอย่างสนุกนะครับ ส่วนใครที่กลับไปทำงานแล้วก็ สู้ๆกันต่อไปนะครับสำหรับเราชาว หวย ก็มาลุ้นที่ หวยกันนะครับ ลาวพัฒนางวดนี้คุณผู้ชมผมมีสูตร หลักๆอยู่สูตรหนึ่งนะครับผมเอาแค่สูตรเดียวมาเป็น แนวทางงวดนี้แต่ว่าผมบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า2อาทิตย์ก่อนหน้านี้สูตรของผมมันไม่เดินให้นะครับ ผมคิดว่าผมคัดสูตรที่มันดีที่สุดแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เดินยังไม่เข้านะครับหลุดมา2อาทิตย์ติดนะครับ6งวดติด งวดนี้ก็มาลุ้นกันดู งวดนี้ผมให้เด่นนะครับตัวเด่นเนี่ยผมให้ไปที่2กับ4ส่วนตัวเน้นนั้นจะมีอยู่3ชุด ตัวรองหลักๆก็จะมีแค่3ชุดนี้นะครับ4 1 4 3แล้วก็2 2ส่วน2 5กับ5 4เนี่ย ผมดึงมาจากอีกสูตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ ชุด3ตัว ผมก็ เอาไปที่5 2 4 5 2 1แล้วก็5 2 3เดี๋ยวขออนุญาตสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม พอดีพัดลมมันปิวนะ <laughs> ตัวเด่นลุ้นนะครับวันนี้ผมชอบเลข2มาลุ้นว่า2จะมาไม่มา บนล่างเน้นไปที่บนนะครับสูตรนี้มันจะหลุดไปเข้าล่างอยู่งวดหนึ่งนะ แต่ว่าสถิติมันก็ค่อนข้างที่จะไปบน มัน7งวดมันจะหลุดแค่งวดเดียว เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมฝากคำเตือนนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ รับแนวทางได้อีกช่องทางหนึ่งนะใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับก็ไปที่แอป LINE แล้วก็พิมพ์ @v995 นะครับกลุ่ม LINE ฟรีนะครับคุณผู้ชม ไปที่แอป LINE พิมพ์ @v995 ผมส่งแนวทางทั้งไทยลาวไปที่กลุ่มนี้ด้วยนะครับนะใครที่ อยากเข้ากลุ่มนะครับเอาที่สมัครใจนะไม่ได้บังคับกัน ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ส่วนสูตรนั้น มาว่ากันสูตรชุดนี้นะครับ ลองลุ้นสูตรชุดนี้ดู สูตร2ตัวเอามาจับคู่กับสูตร3ตัว งวดนี้2กับ4จับคู่กับ1 2 3ตัวเลขก็ยังเป็นไปใน ทางเลขต่ำอยู่นะครับ2 1 2 2 2 3 4 1 4 2และ4 3 6ชุด แต่ว่ามันเป็นสูตรเลขเด่นนะครับมันไม่ใช่สูตรปักหลักเพราะฉะนั้นตัวเลขก็อาจจะกลับตัวได้นะครับแต่ว่า ผมให้เน้นไปที่บนนะ ผมมองดูแล้วว่ามันมีเข้าล่างอยู่แค่งวดเนี้ยที่ออก57เนี่ย จริงๆแล้วสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรที่ขึ้นบนทุกงวดนะครับ สูตรนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าจะจับคู่ชุดเนี่ยมันมีแค่งวดนี้งวดเดียวที่มันเข้าล่าง ก็คือ57งวด11นี่ก็ขึ้นบนนะครับงวดออก59นี่ก็ขึ้นบน45เข้าตัวกลับนี่ก็ขึ้นบน09ก็ขึ้นบน47ก็ขึ้นบนแล้วก็45ก็ขึ้นบน เพราะว่าผมถ้าเอาสูตรนี้ยืนผมลองพยายามหาละว่าจะเอาสูตรอันไหนมาจับที่จะให้มันขึ้นบนแบบ 100% ใน7งวดเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่มีนะครับก็มีสูตรนี้แหละที่ผมลองประกบแล้วมันก็ ตัวเลขมันก็ค่อนข้างที่จะโอเค อันนี้ใช้หลักร้อยหลักสิบบนหลักหน่วยบนนะครับเอามาบวกกันอันนี้หลักแสน2ครั้งหลักสิบบนหลักหน่วยบนบวก9คู่ชุดก็จะประมาณนี้ ผมชอบเลข2นะงวดนี้ ชอบเลข2งวดที่แล้วเน้น2ขึ้นบน2ลงล่างนะครับนะ ผมว่าน่าจะติดนะ เพราะว่ามันมีสูตรนี้สูตรหนึ่งที่ ผมลองทำดูแต่ว่ามันก็ไม่ไปด้วยกันทุกงวดนะครับเพียงแต่ว่างวดที่แล้ว สูตรมันได้1กับ3ทั้ง2สูตรก็เข้าที่1 1งวดนี้สูตรมันชนที่เลข2มีงวด59ถ้าเอาตัวนี้จับคู่มันก็ไม่เข้าทุกงวดนะครับนะ มันก็เดินเดินทุกงวดอยู่ แต่ก็ไม่เข้าทุกงวด เพราะว่าอย่างงวดออก81เนี่ยตัวเลขมันก็ไปคนละทางกัน ก็ลุ้นตัวชนดูนะครับสูตรนี้ใช้หลักแสนหลักสิบบวก9 แต่ถ้าเอา3สูตรเนี่ย3สูตรเด่นเนี่ย ผมว่ามันชนที่เลข ชนที่เลข3เลข2นะครับนะ <laughs> ขอไป ชนที่เลข2เนี่ยผมว่ามันน่าจะโดดเด่นที่สุดละ แต่แล้วก็ชนที่เลข1นะครับ1นี่ก็เด่น มีงวดที่ออก5 5 7 5 9เนี่ยก็ชนที่เลข5นะครับ ชนที่เลข5 2สูตร แต่ถ้าคู่ชุดก็ต้องสูตรนี้นะครับลองสูตรนี้ดู ถ้าคัดตามเด่นตามตัวเลขที่ผมชอบก็จะประมาณนี้นะ ลุ้นกันดูคุณผู้ชมผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมนะครับนะตัวเลขทุกตัวเลขคัดจากสูตรจากสถิติทั้งนั้น มาลุ้นกันดูพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับใครที่ชอบลาว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ